นี่นะครับท่านผู้ชมครับ มาเจอในป่ารกๆนะครับ อันนี้เห็ดปวกนะครับ มันจะต่างจากเห็ดโคนครับ ดอกนี้กำลังน่ากินเลยครับ ตุ่มๆแบบอย่างนี้แถวบ้านเรียกว่าไมโครโฟน ดูนะครับ
ว้าวว้าว
โอ้ยยาวสวยเลย ใหญ่มากหัวไมโครโฟนครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ โอ้ย ดอกกำลังน่ากินนะครับ มันขึ้นตรงดินเนี่ยนะครับ พวกนี้มันเป็นปลวกที่แบบมันมีจอมปลวก แต่จอมปลวกมันแล้วแต่ที่ว่ามันจะนูนขึ้นหรือไม่นูนนะครับ
ใช้เวลาฟันครึ่งชั่วโมง
ใช้เวลาฟันทางครึ่งชั่วโมงครับ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้หนามไม่รู้คล้ายๆกับต้นส้มปล่อยอะครับ มันมีหนามด้วย แล้วมันมาเอ็นทับพอดีครับ จนต้องเอามีดเฉาะเฉาะเอา ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ดอกเพิ่งออกครับ แต่ก็โดนน่าจะเป็นหอย น่าจะไปโดนหอยแทะหอยกัดนะครับ นี่ครับ ก็ตรงนี้ครับ
ว้าว อันนี้โดนกินไปแล้ว
โดนกินเหมือนกันหัวหลุด
อันนี้ก็โดนกิน เนี่ยโดนกินไปแล้ว
โดนกินนะครับ
เอาไม่เอา
เอาไม่ได้ครับเสียแล้ว แถวบ้านขึ้นน้อยครับเห็ดชนิดนี้สามารถจะขึ้นได้เห็ดโคน อันนี้คือนานๆจะเจอทีครับเห็ดปวก ก็แล้วแต่บางคนชอบนะครับ แต่ความรู้สึกของผมนี่คือถ้าตุ่มๆเนี่ย ผมว่ามันอร่อยกว่าเห็ดโคนครับ มันกรอบๆหวานๆเด็ดท่านผู้ชมไม่รู้ว่าบางท่านเคยกินหรือเปล่านะครับ
อันนี้มันจะลื่นกว่าเห็ดโคน
ใช่เวลาต้มมันจะลื่นๆกว่าเห็ดโคนอีกครับ
กรอบอร่อยชอบ
นี่ครับ อันนี้ดอกบาน
ไม่อยากจะไม่ต้องขุดลึกต้องเห็นเนี่ย
ไม่ต้องขุดลึกเพราะด้านล่างมันกินไม่ได้อยู่แล้วครับ
มันจะ
มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนหลอดครับข้างล่างข้างในมันจะโป่ง
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่มันจะแฟบครับ
ขุดไปก็ไปโดนปลวกนี่เห็นปะ
อันนี้ตุ่มๆอยู่ครับ อ๋อมีดอกเล็กเหรอ
โดนกินเนี่ยมันก็เลยไม่โตแบบพวก
โอ้โดน ดอกเล็กที่มันยังไม่โตมันโดน น่าจะเป็นแมลงทั้งแมลงทั้งหอยทากนะครับ มันกัด มันกินเป็นอาหาร
ถ้ามันขึ้นดีๆมันจะสวยมากเลยนะ
ใช่
เอ้ย มีไม้อะเธอ
ดึงได้ไหมดึงเลยก็ได้ ถ้ามันแงะไม่ได้ นี่ครับ
แมลงกิน ใช่
นี่ครับ รกนะครับ ดูหญ้าเนี่ยนี่คือยังรกอยู่แต่คือยังพอเก็บได้นะครับ
หมู่นี้มันควรที่จะขึ้นเยอะนะดูมันโดนกินไปเยอะเหมือนกัน
เนี่ยครับมันเสียครับ ดูเหมือนมันโดนแทะแมลงแทะครับ
เนี่ย สงสัยแมลงชอบกิน
ไม่งั้นขึ้นเยอะกว่านี้อีกครับ
ขุดง่ายนะ
ส่วนอันไหนที่ดอกที่สมบูรณ์คือขุดง่ายเลยครับ
ทำไมมันต้องกินทุกดอก
คือไม่ได้เป็นแค่อาหารของคนนะครับ เป็นทั้งอาหารของแมลงด้วยนะครับ ถ้า เดินผ่านมาไม่เจอก็
ดูสิ
โรยครับ
อย่างนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนะคะโดนกินเยอะเกิน เนี่ยดูข้างในมันนะ มันแบบไม่มีอะไรเลยเห็นปะ
ใช่มันจะเริ่มมีแค่ตรงนั้นเอง ตัดเสียงตรงนั้นไป ขณะที่เราขุดนี่แมลงมันก็ยังมากินเลยกินอยู่นะครับ นู่นครับอีก2ดอก นู่นอีกดอกหนึ่งครับ อยู่ไกลหน่อย
นี่ดุนกินไปแล้ว เอ้ย ข้างๆก็มีอีกดุนกิน อ้าว
ดึงได้เลย
ดึงได้เลย เหลือซี่เดียวค่ะ
นี่อีก
โอ้ย กางเกง
ดอกนู้น
มีแต่หนาม
ขึ้นแน่นๆเลยฮะ ข้างในก็มีนะครับ เห็นขาวๆนะครับ นั่นใช่หมดแล้วครับท่านผู้ชม
ดุนกิน
หนาม
อุ้ย คุณพระช่วย
หนามเกี่ยวครับ ตอนนี้หนามเกี่ยวหูผมด้วยครับ ในกอนี้คืออุปสรรคมากเลยครับ หนามทั้งนั้นเลย นี่อีกนะครับ
ไม่รู้ว่าจะเอา
อันนี้ปาดตื้นๆได้เลย เพราะว่ามันลอยมาแล้วครับ
เห็นไหมคะ ขุดง่ายนะคะ
นี่ครับ มันอยู่ในซอกอะ <laughs> อีกดอกหนึ่งใช่ไหม หลุดยัง
ยัง
มันก็จะลำบากหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมต้องสังเกตดีๆครับ มันต้องเพ่งๆเอาหน่อยครับ เพราะมันเป็นหนามหมดเลยครับ ก็ตรงนั้นอีกครับ
โอ้
สะท้อนแสงเห็นแต่ไกลเลยนะครับ
ส่องเห็ดตอนคืนจะเจอขาเห็ด
มันจะเห็นแบบโฟกัสสวยๆเลยครับ เห็นชัดมากครับ
เอ้ย อันนี้ขาใหญ่อะ แปลก
ขาใหญ่ หอม นู่นอีกครับ หน่อยหนึ่งเล็ก
ๆ แอบดมกลิ่นของเธอ แป๊บนึงนะเธอรอ
เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับ นี่ครับ ถามว่าก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มีด้านในอีกนะครับ ดอกเล็กหน่อย แฟบ อ๋อ เน่าแล้วครับ ใช้ไม่ได้ ข้างบนอีกนะครับ จะลำบากนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่นิดแล้วมั้ง
ในการถ่าย ไม่นิดแล้วครับ คนขุดบอกลำบากมากครับ เพราะมันรกจริงๆ
เดี๋ยวนี้โดนกินไปแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ เนี่ยเธอเห็นปะ
ใช่ มันเสียครับ
ถ้าไม่เสียถือว่าเยอะนะ
เสียประมาณ ผมเดานะครับ มันเสียประมาณเกือบครึ่งอะ ไอ้ตรงที่ว่าทั้งดอกเล็กที่ว่ามันเน่าไปเนี่ยก็ใช้ไม่ได้ครับ หัวมันโดนแทะเน่าไปแล้วครับ
เดี๋ยวไปฟันเพิ่มก่อน
นี่นะครับ หมู่หนึ่งครับของเห็ดปวกนะครับ ได้แค่นี้เอง ก็ถือว่าพอได้อยู่ ก็คือเสียดายตรงที่ว่าอันเล็กๆที่มันโผล่ขึ้นมาแล้วมันโตไม่ได้ เพราะมันโดนแมลงกัดตรงโคนมันครับ มันเลยเลาะส่งให้มันโตไม่ได้ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์ให้มาเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ